ค่ะสวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงมีคนถามบอกว่าพี่หมีครับสรุปตู้ต่อไปเป็นชิงหลงหรือมังกรฟ้าขอเรียกมังกรฟ้าแล้วกันนะชื่อมาไทยอาจจะไม่ชื่อนั้นก็ได้ขอเรียกมังกรฟ้าแล้วกันอะ มังกรฟ้าเข้าไหมใช่มีโอกาสเข้าอยู่ที่ 90% เลยครับเดี๋ยวมีให้ดูไทม์ไลน์นะ ของเซฟจีนนะครับ แนะนำการดองกิจกรรมระยะยาวนะควรจะดองอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราเปิดตู้เนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมเลยที่สำหรับผู้เล่นเซฟใหม่อะนะตั้งแต่แรกเลยครับพี่หมี18ตัวถ้าการันตีเนี่ยเป็นเงินเป็นใช้เพชรประมาณเท่าไหร่อันนี้เอาข้อมูลมาจากสุลต่านนะที่เขาแบบเติมหนักๆอะบางทีเขาการันตี18ตัวเลยก็มีครับ เอาเรื่องไหนก่อนดีอะ เอาเรื่องตัวใหม่เลยแล้วกันอะตอนนี้ตรงที่หน้าเพจมันก็จะมีบอกใบ้อยู่ด้วยนะครับมีโอกาสเข้ามีว่า 90% อะ อันนี้เอาไทม์ไลน์ของคุณเมเดสมาให้ดูนะแล้วก็จะมีในส่วนการแปลภาษาไทยด้วยนะครับอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมสี่นักบุญมังกรฟ้านะครับกิจกรรม คืออย่างนี้เซฟเนี้ยมันข้าม patch นรกแตกไปเลยครับข้ามประมาณ10กว่าตัวเลยมั้งแล้วก็กิจกรรมก็ข้ามแต่กิจกรรมมันจะมีวนมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นปะวิเวียนตอนนี้มาข้ามอพอลโลกับ สี่นักบุญมังกรฟ้าอีกอพอลโลเข้าแต่ว่าตอนนี้ก็เราต้องยังไม่มีกิจกรรมเปิดนะต้องรอเก็บให้ครบก่อนเพราะนั้นตอนนี้มันข้าม patch ยาวเลยครับเห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติตัวละครที่ข้าม patch มาแบบนี้ตัวต่อไปก็ควรจะต้องเป็นมังกรฟ้าแหละครับเพราะว่ามันเป็นตัวขายมีตัวละครที่ขายได้อยู่ที่เก่งจริงๆอ่ะประมาณ5ตัวได้แต่ว่าหมีจะหยิบมาทีละตัวก่อนแล้วกันนะเอามาทีละตัวตัวที่มันมีโอกาสเพราะว่าไอ้ตัวที่มันไกลเกินไปอย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์ไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นถึงกันหรือเปล่าใช่ไหมครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill มังกรฟ้าครับอันนี้มาจากคุณเมเดสนะเครดิตนะครับ พรสวรรค์นะครับมังกรบินบนท้องฟ้าเมื่อสวมใส่เพิ่มความเสียหายได้รับ 20% เมื่อไม่สวมโล่จะลดความเสียหาย 26 นะครับมังกรฟ้าเล่นกับสายมังกรฟ้านะแล้วก็มังกรเขียวนะครับเผื่อใครจะเล่นนะ ทุกครั้งที่หน่วยพันธมิตร tier ด้วยอ่ะแปะ tier ให้ดูครับ tier นี้มี tier 1 SS อ่ะเดี๋ยวเราโอ้โหมีทั้งถูโอ้โหแกทำแบบละเอียดยิบเลยมีส่วนสูงเลยเอาเรื่องน้ำหนักก็มานะเอาเรื่องจัดๆทุกครั้งที่หน่วยพันธมิตรพ่ายแพ้นะครับผู้ที่ใช้ skill last word stack แต่สะสมนะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น 8% นั่นเองเอาง่ายๆก็คือฝั่งเรายิ่งตาย damage ยิ่งเพิ่มครับก็ประมาณนี้เมื่อใช้ skill ขั้นสุดยอดจะได้รับโล่ป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือการอัพขั้นนะก็เป็นการบวก damage แล้วก็บวก stack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อไป skill นะครับทักษะขั้นสุดยอดมังกรทะยานสู่สวงสวรรค์นะครับ18วินาทีขี่มังกรไปยังตำแหน่งที่กำหนดนั่นเองนะครับคือ warp ลงกลางกระบาลได้เลยของพลังโจมตีของคุณแก่ศัตรูนะครับ ทักษะขั้นสุดยอดการโจมตีด้วยจันเซี่ยวหมุนนั่นเองนะครับความสร้างความเสียหายตอนแรกคิดว่ากวนอันผิงนะแต่เรียกว่ามังกรฟ้าดีกว่านะครับของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่เป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วพอมอบโล่ให้กับตัวเองด้วย วิชาลับเกาะเกล็ดมังกรนะครับ เพิ่มพลังชีวิตของตัวเอง 14% ถึกด้วยนะครับ ทักษะพิเศษรูปแบบมังกรฟ้านะครับ มอบโล่ป้องกันให้แก่หน่วยพันธมิตรทั้งหมดคิดเป็น 19% เรียกได้ว่าทั้ง sup ทั้งปาร์ตี้ damage แรง warp ลงหัวได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเก่งนะครับ เทพเจ้าการคุ้มครองมังกรฟ้านะครับ รูปแบบมังกรฟ้าลด cooldown ลง 1 วินาที เมื่อโล่ผู้ใช้สร้างขึ้นถูกทำลายนะครับ สรุปตัวน้องน่ารักด้วยนะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เข้าต่อเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเอาตามจริงเลยก็คืออะไรครับ วิเวียนเข้า วิเวียนเนี่ยมันอยู่หลังมังกรฟ้า แต่วิเวียนข้าม patch มา เพราะฉะนั้นตัวต่อไปคงต้องเป็นมังกรฟ้า ถ้าเขาแบบไม่ทะลึ่งเอาตัวอื่นนะ ส่วนเฟลเห็นไหมครับ ตัวเฟลที่มีอยู่ในตู้อยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆปลดล็อกขั้นที่2เนี่ยจะมีเฟลให้ล็อกอยู่แล้วครับ เนี่ย
クルルはずっと。
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ควรจะเป็นตัวมังกรฟ้าอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เอามังกรฟ้ามันก็ต้องข้ามไปอีก4ตัวนะ เพราะว่าอีก4ตัวนั้นมันไกลมากเลยอะ ถ้าข้ามขนาดนั้นก็ ก็แล้วแต่เขาอะ สรุปในส่วนการตัวละครใหม่เป็นตัวไหนก็ spoil ให้ฟังเลยแล้วกันครับ โอกาสเข้าสูงถึง 90% นะ แล้วก็เป็นส่วน skill ถามว่าควรดองเพชรตั้งแต่วันนี้เลยไหม ก็ถ้าเกิด อันนี้ถามว่าดองเพชรใช่ไหม ถ้าดองเพชรก็อันนี้แนะนำจากใจเลยก็คือเปิดครับ เปิดอะไร เปิดหาน้อง อะไรนะ วิเวียน เอา1ดาวม่วงก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาชุดก็1ดาว 6ดาวม่วง เอาแฟชั่น หรือถ้าเกิดคนชอบนางมากๆก็เอาแดงเลยก็ได้ แต่มีคิดว่าจริงๆแค่6ดาวม่วง 6ดาวม่วงก็พอ แล้วก็เก็บเพชรยาวเลยครับ ถ้าใครคิดว่าจะเปิดมังกรฟ้า เก็บเพชรตั้งแต่วันนี้โอ้สบาย เพราะอะไรรู้ป่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูดิ เห็นไหมอีกตั้ง 13 วันกว่าจะเข้า เก็บเพชรดองยาวๆถึง 50,000 สบายเลย ถ้าคนจะเก็บ แต่ว่าถ้าเป็นหมีก็ไม่ได้เก็บมากนะ หมีก็คงเปิดกิจกรรมนี้ไปด้วย เพราะว่าหมีจะเอาค่าพลัง เพราะว่าตอนเนี้ย ดันบางดันตอนนี้มันค่าพลังไป3ล้านแล้ว หอด้วย ถ้าพลังเราน้อยเล่นผ่านยากมากนะ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วน ถ้าเกิดเราเปิดตู้เนี่ย การันตี 18 ตัวครับพี่หมี ผมแบบโคตรเกลือเลย พี่แบบคิดราคาเกลือมาเลย 18 ตัวเท่า อันนี้มาจากสุลต่านนะ ก็คือทั้งหมดก็คือ 270,000 เพชรครับ อันนี้เรื่องจริงนะ มีสุลต่านบางท่านเปิดถึง 18 ตัว ก็ยังไม่ได้ก็มีนะครับ คือไม่คือต้องการันตีอย่างเดียวอะ ทั้งหมด 270,000 นะครับ เผื่อใครอยากจะเปิดก็เปิดได้นะครับ ขอให้คนโชคดี ต่อไปเป็นส่วนกิจกรรมนะ ถ้าเราดูในส่วนกิจกรรมเนี่ย มันไม่ได้เรียงมาจากเซฟนอกนะครับ แต่ว่าหมีบอกได้เลยว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ย อย่างเช่นกิจกรรมแรกใช่ไหม กิจกรรมแรกคือกิจกรรมอะไร เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ กิจกรรมแรกคือปีศาจประหลาดอยู่ที่ไหนเห็นไหมครับ จะใช้ขวดม่วง ต่อไปกิจกรรมมาใหม่นะครับ ใช้อะไร กิจกรรมมาใหม่ก็จะเป็นในส่วนอะไรครับ ใช้เป็นเจ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ใช้เป็นแต่ถูกไหม ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามาดูเนี่ย ตอนเนี้ยที่เรายังไม่ใช้เนี่ยก็จะมีแค่อันเดียวถูกไหมครับ ก็คือเจ้านี่ เวทมนต์ถูกไหมครับ เรียกเวทมนต์ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้กิจกรรมอาจจะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ อย่างเช่นกิจกรรมแรกเป็นสกัดปีศาจ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะต้องดองกิจกรรมไว้เลยครับ เอาอย่างเช่นดองอันนี้มีแนะนำนะ ดองไว้หมดเลย พอกิจกรรมไหนมาเพื่อนก็เปิดแค่นั้นเองครับ เอากิจกรรม เปิดกิจกรรมประมาณไหน เปิดกิจกรรมมาได้2รอบ เนี่ยอย่างเช่นกิจกรรมหอกอย่างเงี้ยเห็นปะ เราเปิดจากแต่ใช่ไหม แล้วก็ควรให้ได้รางวัล2ครั้งก็คือ 5,400 ถูกไหมครับ จะได้ของรางวัล2รอบก็คือครบใบ cover 2รอบแค่นั้นเอง มีสรุปให้ฟังนะ ก็คือกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือเป็นการเรียกเวทมนต์ใช่ป่ะ เพื่อนๆก็เปิดเวทมนต์ทุ่มไป2รอบ ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมแนะนำ2รอบ แต่ถ้าเกิดเป็นสายเติมเยอะก็5รอบไปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเปิดเยอะมันก็ได้ค่าพลังเยอะก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ ต่อไปกิจกรรมที่2ใช่ไหมครับ แน่นอนก็เป็นส่วนแต่ อันนี้ก็ควรจะเก็บ2รอบ 2รอบก็คือมันจะมีแต่ที่เป็น limited ตรงเนี้ย อันเนี้ยมีซื้อเพชรใช่ไหม แต่มีจำกัดนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนข้อที่2สามารถใช้แต่ทองคำได้เลย อันนี้ก็เพื่อนๆก็ซื้อเอา เปิดไปเปิดมาก็พยายามรีให้ได้วันละประมาณ ไม่อย่างหมีรีนี่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ 2,000 หมีก็เอาครับเนี่ย 10 แต่ไปเลย อ่ะ เปิดให้ดูเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ทองเลย กิจกรรมก็ไม่ถึงมาเนี่ย ยังไม่ถึงเลย เพิ่งครึ่งเดียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาใหม่ ก็ประมาณ อันนี้คือรีแล้วแต่เพื่อนๆนะ เพื่อนๆไหวแค่ไหนก็รีแค่นั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ซื้อหมดแล้วเห็นปะ ก็จบแค่นี้ จะซื้อหมดเลยก็ได้แบบมีก็ได้ครับ มันก็จะเร็วกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดสมมุติกิจกรรมที่2มันเป็นเปิดแต่ใช่ป่ะ เพื่อนๆก็อยากไปเปิดกิจกรรมอื่นเปิดแต่แตงเดี๋ยวถูกป่ะ ต่อไปกิจกรรมที่3ก็คือการใช้เวทมนต์ ตอนนี้หมีก็จะไม่ใช้แล้วก็จะดองยาวเลย พอหลังจากกิจกรรมอัญเชิญอาวุธเทพจบเนี่ย มันก็จะเป็นกิจกรรมอัญเชิญใช้เวทมนต์ เพื่อนๆก็ค่อยลงเวทมนต์ แล้วก็ในช่วงถ้าเกิดเป็นกิจกรรมอื่นอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาใช้เป็นกิจกรรมแรกอะที่ใช้สกัดเวทมนต์ก็ไม่ต้องใช้ครับ ก็ดองไว้ สรุปก็คือให้ดองของที่มันไม่ใช่ตรงกับกิจกรรมไว้ ส่วนอันไหนที่มันตรงกับกิจกรรมไว้ก็เปิดให้ถึง2รอบก็คือ 5,400 แต้มเพื่อเอาใบ cover 24 ใบ แค่นี้ครับจบแล้ว หลักๆก็ประมาณนี้ อ่ะคำถามยอดฮิตใบ cover ดองได้ไหม ใบ cover ดองได้ครับ เนี่ย อันนี้หมีก็มี 24 ใบ อันนี้กิจกรรมที่2ใช่ป่ะ กิจกรรมที่2เนี่ย ถ้าจบหมีก็จะได้อยู่ที่ 48 ใบ ถามว่าเอาไปทำอะไร คือตอนนี้ต้องรอปีศาจดูเดือดเปิดก่อนอีก 15 วัน อันนี้หมีไม่บอกของรางวัลเซฟนอกนะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราดองใบไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยดูครับว่าของรางวัลคุ้มหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมุติของรางวัลเนี่ยมันเป็นอย่างปีศาจดูเดือดที่บวกพลังเยอะอย่างเงี้ย ก็แลกไป แต่ถ้าไม่ได้ก็มาแลกเป็นพวกของแดงก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดบางคนที่แบบว่าเสร็จโพไซดอนใกล้ครบแล้วก็สามารถแลกโพไซดอนได้ เพราะว่าแลก6ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้โพไซดอนเนี่ยตัวหนึ่งฟรีๆเลยถูกปะ อันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลย ไม่มีอะไรผิดถูกนะครับ แต่ว่าถ้าแลกเทพมันก็มีวิธีเปิดแบบฟรีไงถูกไหมตั๋วมินเนี่ยเราสามารถหาแลกได้ตั้งเยอะเห็นไหมเนี่ยหนึ่ง เนี่ย อันเนี้ยตั้งกี่ใบแล้วเนี่ย4ใบแล้วใช่ไหม เพราะนั้นจริงๆไปแลกพวกของแดงดีกว่าเพราะว่าของแดงมันต้องหาได้จากกิจกรรมนะครับมันจะบวกพลังเยอะเนี่ยนะเนี่ยตั๋ว เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เวลาเล่นจริงๆเราก็แลกตั๋วจากกิจกรรมได้ครับเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมแลกเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม นี่อันนี้ก็มีเทพแรกเห็นไหมเนี่ยเก็บครบเนี่ยหมีก็แลกแต่เทพอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าหมีจะทำโพไซดอนเพราะว่าโพไซดอนเป็นตัวที่ทำยากที่สุดแล้ว ถ้าสายฟรีสายเติมแล้วทำโพไซดอน1ดาวแดงได้หรือว่าขึ้นลุงได้ก็จบเลยครับสบายเลย นางฟ้าลงบ้านก็มีแลกกิจกรรมนะแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมมันจบแล้ว มันจะไม่มีของเพิ่มแต้มเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ควรแลกนะครับประมาณนี้ ก็สรุปคือเราไปแลกของแดงหรือว่าไอ้นี่ดีกว่าครับจะดีกว่าถ้าถามหมีนะ เนี่ยไปรอปีศาจดูเดือดแทนดีกว่าครับหรือไม่ก็สมบัติเลือกเอา ก็ประมาณนี้แหละ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวละครมาใหม่ชิงหลงนะเรื่องมังกรฟ้าดีกว่าครับ เก่งไหมเก่งนะก็ตาม tier หมีก็ขึ้นให้แล้วแล้วก็การจัดทีมใช่ไหม
お前も焼かれたいか？
การจัดทีมก็คือมังกรฟ้าเนี่ยนะครับ1แล้วก็เป็นมังกรเขียวเนี่ย2อันนี้เลยเผื่อใครจะทำทีมมาเล่นคู่กับมังกรฟ้าก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขานิยมเล่นสีฟ้ากันนะเพราะว่ามันลงอีกฟีกก็ได้เห็นป่ะแล้วก็จินนี่ได้ด้วยก็พอดีเลยแล้วก็โอเปโรนี่ น้องแมวเหมียวยอดรักก็ได้มันก็เลยทำทีมง่ายไงก็เผื่อใครจะทำนะครับ คงมีเหรอ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหมีค่อยไปเล่นฟ้าก็ได้แต่ว่าตอนนี้ทีมแดงหมีก็เล่นหมีก็ว่ามันก็ตึงแล้วสำหรับหมีอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะ